สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ได้มาติดตั้ง submerse โซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด สอง นิ้ว สอง แรงนะครับ ให้กับลุงจำลองนะครับ
สองอย่าง
อยู่บ้านเลขที่นะครับ สามร้อยยี่สิบเก้า นะครับ
ที่ผมทำ
หมู่ สิบสี่ นะครับ ตำบลหนองกรด อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ่อนี้นะครับ ลึกที่ สี่สิบ เมตรนะครับ ทางร้านเราก็มาใส่ อ่า ท่อหน้าสี่นะครับ กันทราย ตลอดนะครับ สี่สิบ เมตรให้กับ ลุงจำลองนะครับ บ่อนี้หย่อนไปที่ สามสิบสอง นะ สามสิบสอง เมตรนะครับ ท่อจำนวน แปด ท่อนนะครับ ท่อที่เห็นเนี่ยคือท่อขนาด สอง นิ้วนะครับ น้ำออกเต็มท่อนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีนะครับ ระดับน้ำจากผิวดินนะครับ อยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดู การติดตั้งแผงนะครับ แผงเป็นแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แบบโมโนนะครับ half cell นะครับ
นี่ต่อยัง นั่นนะ
โครงสร้างแผงนะครับ ใช้เสา สามคูณสาม นิ้วนะครับ แปรละคาน สามคูณนิ้วครึ่งนะครับ
เขาเขาไม่บอกเราว่าไม่มี
เก็บสายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยึด แผงอย่างดีนะครับ
ถ้าเราสั่งเราสายแล้วเขาเขาก็มาให้แต่เราไม่ได้ เราไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ให้สายเรา
มาดูกล่อง control ของทางร้านนะครับ ด้านหน้ากล่องนะครับ เป็นจอมอนิเตอร์สำหรับไฟ เอ ซี หรือไฟบ้านนะครับ แล้วตัวที่สองนะครับ ตัวชิโน timer ครับ ตัวป้องกันไฟขาดไฟเกินนะครับผม มาดูกล่องข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับไฮบริดนะครับ
โอ้ดีนะโต้
เป็นสองระบบนะครับ
ย้ายที่เข้าให้หน่อย
ด้านนี้นะครับ เป็น surge แล้วก็เบรกเกอร์ แล้วก็ฟิวส์ทางด้านโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น surge นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ แล้วก็ฟิวส์ทางด้านไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด
มันลอยขึ้นก่อน
หลักกาวนะครับ สายกาวแล้วก็ลูกร้อยนะครับ
เอาวางวาง
อ่า power plug สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ เป็น power plug ทางด้านต่อ control ให้กับปั๊มนะครับ
เอาครับเดี๋ยว
แล้วก็ตัวนี้เป็น
เองอันเนี้ย
power plug นะครับ ตัวที่สอง เป็นต่อสายไฟ เอ ซี สำหรับไฟ
เนี่ยเดี๋ยวทำเอง
ไฟฟ้าบ้านเข้ามา
มัดขา
สำหรับปั๊มน้ำนะครับ
น็อกไป
อันนี้คือ
จะเอาน็อตมาใส่น็อต
หลักกาวนะครับ ห่างประมาณแปดสิบเซนนะครับ แล้วก็ทางร้านแล้วนะครับ เจาะรูระบายอากาศ ให้กับ heat sink ของของ control นะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ ของจำลองนะครับ ก็จะเอาน้ำนะครับ ดูด ลงสระนะครับ ผ่านท่อตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นนะครับ ที่เห็นคือน้ำขนาด ท่อสองนิ้วนะครับ ดูดลงสระนะครับ ปล่อยไป ในสระแล้วก็เอาไปทำนาสำหรับ ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยครับ เห็นทุ่งเขียวๆตอนนี้ กำลัง โตดีเลยนะครับ อันนี้น้ำที่ปล่อย มาจากบ่อบาดาลเมื่อกี้นะครับ มาออก ตรงสระ ตรงนี้นะครับ ครับผม ถ้าสนใจ ติดตั้งระบบน้ำโซลาร์เซลล์ ติดต่อที่ ร้านมังกรฟ้า ลานสักอุทัยธานีได้เลยครับ
ไฟเจ้ามาจากแผ่นนะจากแผ่น
ขอบคุณครับ <laughs>